ขอไม่พูดนะ ก็ต้องช่วยเพื่อนอีกไม่มีเวลาพูด แค่นั้นพอใช่ไหม เอาเมื่อกี้ได้ที่หนึ่งไปใช่ไหม มาจากไหนนะโอ้ย ห้ามตายนะเกมเนี้ยห้ามตาย ให้ช่วยเพื่อนแค่นั้น จะได้ตังค์นะคะ ได้ตังค์ฟรี ต้องเล่นเกมให้จบอยู่นะ ถ้าที่จำได้อะ เอาว่าละ เฮ้ย
最高にハイってやつだ。
ช่วยด้วย เออ โอ้ย ตายกี่รอบก็ได้ก็ได้ที่หนึ่งก็เลย
ใหม่ดาวิกาก็อย่างสวยก็แต่งงานแล้วหรือเปล่า
แม่อย่าพูดดิ
ห้ามเติมเงินเข้าตัว wallet กูนะ
ทำไมพ่อ
มันจะหัก
หักค่าอะไรนะ
เน็ตฟลิก
แล้วไก่ก็ดูไม่ได้แล้วดิ
ไม่รู้เขาไม่ดูธรรมดา
ขอบคุณนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เช้าก็มาบอก
จุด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  โหลดเกมไงไง เร็วด้วย โอ้ยเกือบตายแล้วนะ ไม่แต่ตอนนี้ก็ต้องไปช่วยเพื่อนละ ใครตายอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน หาคนบาดเจ็บไม่ได้ นี่ไงตายแล้ว มันไม่ช่วยเรา ตึ๊ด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 ไม่ช่วยยุ่งละ ช่วยเพื่อนก่อน โอเคได้ที่สอง ที่ห้า ขอเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ ปิดไมค์ปิดไมค์หมดเลย โอ้ยช้า โอ้ย อุ้ยแม่ เสื้อคลุมนี่ดีเนาะ มีคุณภาพมากเสื้อคลุมอะ แต่เมียตอนแรกแต่ของฉัน โอ้ย ลำบากลำบนฉันเอง ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ห้ามตายเกมนี้อย่างเดิมนะ
Bubble up dub dub!
Cuteness overload. Is this cuteness overload? Cuteness overload. Cuteness overload.
เฮ้ยห้ามตาย
Looks like someone has a
ห้ามตาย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 ให้
cuteness
ห้ามตาย
Cuteness overload. This hat.
โว้ย
Well, looks like someone has.
พูดปุ๊บเป็นปั๊บ เมื่อกี้ตัวเอียง
Cuteness overload.
เอาตายเฉย
Is this cuteness overload?
ต้องย้อนกลับไปเอ้ยไหน
This has cuteness overload. Is this cuteness overload?
โอ้ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่คนนี้
This has
ขอโทษนะเพื่อน
Well, looks like someone has a chronic
เราต้องการช่วยคนที่เรา
cuteness overload.
โอ้
Is this cuteness overload? This has to be cuteness.
ขอโทษอย่าให้มี ติ๊ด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 นะ
Well, looks like someone has a chronic
All right, third time's the charm.
มาวิ่งแบบ
See what we got here.
เร็วเร็ว
We're done here.
โอ้ ย
Time to go.
กรรมเป็นกรรมเอาไหนช่วยหน่อย
All right, third time's the charm.
ช่วยสลับ กันไปกลับมานะโอ้ยเพื่อนอย่าตายนะขอร้องขอร้องไปล่อกับคน
See what we got here.
อื่นก็ได้
And nothing on the cob. I think this might be it. Wow, hey, look, you guys, the sun's rising.
ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวไปดู15ไปเลย
ฮะ
อันเนี้ยถ้าใส่เล่นมันจะใส่ไม่รู้
จริงเหรอ
Cuteness overload.
ไม่อยากจะเชื่อ
This cuteness overload. This has to be. Well, looks like someone has a chronic case of cuteness overload.
เพื่อเรา จะย้อนกลับไปช่วยเธอนะ
Cuteness overload.
เอาลืมไปตายแล้วเพราะตาย3 รอบเลย
Overload. This has
ส่วนนี้ฉันตาย2รอบ
Cuteness overload.
ใส่มีคนบอกว่าขอเล่นด้วย
Looks like someone has <gasps> cuteness overload.
ชื่อเขาอ่านว่าอะไรพ่อ
เบบี้อะไรเนี่ย
ไหนเบบี้
ก็ให้ลูกแอะ
เล่นด้วยครับเล่นด้วยงับเวลเขาเวล76
ทนไม่ไหว
ไม่ใช่เลยเนี่ย เอา
โอ้ยพ่อเขียนทำไมอ่ะ เขียนเขาว่าหนีสุดชีวิตล่ะ ปะโท โอ้ย ตายก่อนใคร
ลองกดดูดิ ไม่รู้
ก็ออกกดออกจากอันนี้ก่อน
รู้แล้ว
ดูตัดดูอีก
ไม่รู้เรื่องเราตัด
ทำนี่ทำคลิป
ฉันจะเอาของห้องเธออย่ามายุ่งกับชีวิตของชีวิตเธอเนี่ย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
นี่ของฉันอย่ามายุ่ง
เห็นเป็นห้องสมุด โมโรกับคือ บาร์ เฮ้ย อะ เสียงเด็กที่ไหน เฮ้ย ทำคลิปทำคลิป
อืมต้องทำอย่างควรฉัน
เป็นไรน่ะ
แต่งหน้าแล้วหนูอยู่ไหนอ๋ออยู่โน่น เว้ม มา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  อุ้ยหน้าตาเขาน่ารักน่ารักน่ารักจังเลย ไอ โอเคอยู่ที่6เริ่มลำดับลงมาเลย เฮ้ย อย่ากวนดิ เก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม เฮ้ยต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนู้นเลย ฮะการติดเชื้อ ไข้ติดเชื้อ ไปก่อนเด้อ ปีศาจบ้าบอหัวแตก
No thanks, bro. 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 No thanks, bro.
รู้แต่โบอีอ่ะ อ๋อ รอได้ไงอ่ะ อ๋อจะขึ้นไปอยู่ข้างบน เสียงเอียงวะนั่นน่ะ โอ้โห ช่วยด้วย ผู้ติดเชื้อ
No thanks, bro. Thanks, bro.
โอ้ยช่วยด้วยหนูดัดบัวอะไรก็ไม่รู้ แต่เพื่อนตายกันหมดเลย
No thanks, bro. No thanks, bro.
มาไปขโยงเลย
No thanks, bro. No thanks.
จบตายหมด
save ไว้ปะ
นี่ไงขนมปังยะ
save ไว้พอปะ
วันนี้เขามีขนมปัง ขนมปังยาย ขนมปังยาย
save ไว้พอปะ
เซฟไว้ตลอดเวลาจ้า โอ้ย จบเกมไปหลายรอบแล้วนะจ๊ะ
มันมีเสียงอะไรอ่ะ
แต่เท่าที่หนูรู้หนูเริ่มชอบดูอันนั้นแหละ ขนมปังยายอะไรน่ะ เป็นอะไรเนี้ย เอ้ยเด็กสมัยนี้ ขอเล่นไปถึง 5 นาทีแล้วกัน จะถึงเวลานอนแล้วอ่ะ เอิ่ม เอิ่มเอิ่ม เอิ่ม ไหนนะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าทำไมเป็นแบบนี้
Saying what I think you're saying.
ค่ะ หาดูที่ไหน ชื่อหนูเปลี่ยนเป็น KFC แล้วนะ อ๋อไม่มีใครมาช่วยเลย ตกใจหมดเลย อุ้ยแล้วเพื่อนไม่เอาท่านี้ไปตรงไหนอะบอกด้วย มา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  ขอร้องขอร้องขอร้อง
Killer fish.
อย่าแย่งอย่าแย่ง
Killer fish.
โอ๊ย เฮ้ยแคน ทำให้เป็นแบบนี้
Killer fish. Killer fish.
จบ เราไม่ได้มาช่วยเพื่อน เรามาฆ่าเพื่อน โอ้
Killer fish.
อุ้ยสแบงแบ๊บ เฮ้ยมาถึงนี้ได้ไง อุ้ย มาจากไหน พ่อฟังหนูปัญญานะ ที่พ่อบอกเมื่อกี้ฟังไหม
อืม
For this Sunday night when
อื ม
WWE Champ John Cena.
ฟัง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  แล้วก็ติดตามคนนี้ไปแล้วเขาว่าสวยไหม กางเกงดูดตูดกางเกงดูดตูด โอ้ยตาย เดี๋ยวไปซื้อของกุ้งกิ้งสรังงิ้งงิ้งงิ้งก่อน นะ ไม่มีเวลาแล้ว นี่คืออะไร ลองซื้อแล้วกัน 44ทิ้งไว้ด้วย ไปใส่ผ้ากัน ทางนั้นอยู่ไหนอะ ออก เก็บอะไรเธอ โอ้โอ้เริ่มเดินโซเซแล้ว ผ่านมาหลายนาทีแล้วนะ ว่าเนี่ยเพลงนั้นมาเลย เพลงคุ้นมาก
Solve the puzzle.
All right, go ahead.
<laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
อยากฟังอีกอ่ะเอาอยู่ไหน นี่เลยนั่นไง อยากฟังอยากฟัง
That's it, yeah.
ไหนอะ เฮ้ยอยากฟัง ขอฟังเด้อขอฟังขอฟังขอฟัง ตายได้ตายได้ ขอเด้อขอเถอะ
Yeah, I like to solve
ไม่อยากฟัง
Go ahead.
<laughs> Yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
นี่ใช้เต้นตะเลตะเลนะ คนนี้เล่นตั้งแต่แรกแล้วนะ ยังไม่ไปไหนยังเร่ร่อนอยู่แถวนี้
I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
<laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
<laughs>
ตายแน่
Yep, yeah, I like to solve the puzzle. <laughs>
มา ใช้ แน่ แน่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 มาแล้ว ไอจิกจิกจิกจี อ้าวมันผิดตรงไหนอ่ะ บายบาย ขอไปก่อนได้